ตอนนี้ตัดคลิปไม่ทันแล้วนะต้องรวบตึงหรือว่ารวมๆนะแล้วก็อยู่ในคลิปเดียวกันเลยนะคะมี คุณนายเตี้ยอยู่ในคลิปนะคะมีน้องกุ้งนะคะมีเสียจวบนะคะแล้วก็น้องนอมนะคะแล้วก็น้องนุ้ยค่ะมาชมคลิปกันเลยนะคะต้องพากไปแบบนี้เลยนะคะตัดไม่ทันแล้วค่ะเพราะว่าคลิปเยอะมากนะที่เห็นในภาพนะนางฟ้าใส่เสื้อสีขาวเนี่ยคือ คุณแม่อุปถัมภ์นะคะของน้องปาล์มนะคะ วันนี้ปังมากนะปังมาก ฟ้อนไปรับทรัพย์ไปนะคะ ท่านใดที่ฝากร่วมบุญออนไลน์มานะคะสองซองเมื่อกี้จัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงนาคปาล์มนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ สนุกมากนะดูคุณนายนอกจากว่าจะทำกับข้าวแล้วนะ แม่งานหลักเลยทีเดียวนะเกี่ยวกับการลงแรงนะลงแรงนะแล้วก็โอ้โหแบบอยู่ด้านหลังครัวนะจากวันแรกที่ไปเก็บภาพนะคือสุดๆนะน้องนอมก็จัดเต็มนะคะร้อนก็ไม่กลัวนะคะความร้อนทำอะไรคนพเนียดไม่ได้เลยนะคะเนื่องจากว่าคนพเนียดรักกันมากค่ะรักกันมากแล้วก็มีความสมัครสมานสามัคคีนะวันนี้มีสองหน้าค่ะ แล้วก็เจ๊ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วก็ญาติ ใครเป็นใครนะเอาเป็นว่าเป็นญาติกันทั้งหมดทั้งสองนาคเลยนะเพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกันนะคะสนุกสนานนะสนุกสนานมากนะ ที่เห็นด้านหลังนะลายสก๊อตสี เทานะก็เป็นเสียจวบนะเสียจวบนะ น้องนะน้องกุ้งนะคะวันนี้ปังมากนะวันนี้ปังมากนะแต่งตัวสวยปกติก็ จะใส่ชุดแบบว่ากางเกงยีนนะแล้วก็เสื้อแขนยาวนะเตรียมเสื้อน้ำเงินนะคะแผ่มเข้ามาในกล้องนะคะให้ลุ้นนะคะของดีมีน้อยนะลุ้นแป๊บเดียวนะแล้วก็หายออกไปแล้วก็เข้ามาใหม่นะคะ จะเป็นใครที่ไหนไม่ได้เลยนะคะก็เป็นคุณจงนะคะ เมียช่างแมวนะคะ เสียจวบโอ้โหเต็มที่นะคะเต็มที่เลยนะคะเฟรมนี้ต้องยกให้เสียเลยนะคะ มุมนี้เสียขโมยซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นแล้วก็มีความสุขนะคะมีความสุขมากเลยนะคะ เจ๊รู้สึกว่าหลงไหลนะในการบันทึกความสุขของผู้คนแล้วน้องนุ้ยนะน้องนุ้ยเสื้อเหลืองน้องนุ้ยน้องนุชนะเต็มที่นะงานนี้นะคะก็ใส่สเต็ปกันเต็มที่นี่ ขอบอกเขาเขินกล้องที่ไหนนะไม่มี สาวพเนียดไม่มีเขินกล้องนะนางฟ้าหน้านาคนะโอ้ขอบอกนะว่าสู้กันใจขาดเลยนะคะก็จะแบบว่าผู้คนก็จะ เบียดเสียดหนาแน่นกันหน่อยนะเนื่องจากว่ามีสองนาคนะคะมีสองนาคมีนาคปาล์มกับนาคดิวนะคะเดี๋ยวตอนเช้าก็จะมาเจอกันนะคะหน้าบ้านนะพรุ่งนี้ฉลองพระใหม่ค่ะมะรืนนี้ก็จะเริ่มทำกิจของสงฆ์นะคะเต็มที่นะคะนำภาพบรรยากาศคลิปนี้มาให้ทุกท่านได้รับชมค่ะเดี๋ยวชมคลิปต่อไปค่ะ